ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญ รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เราเจอกันเป็นประจำทุกๆ คืนวันอังคารช่วง สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง กับเรื่องราวของศาลปกครองรวมไปถึงคดีปกครองที่น่าสนใจค่ะ และช่วงแรกของรายการนะคะฝนขอนำเสนอสารคดีจากสำนักงานศาลปกครองไปรับฟังกันก่อนเลยค่ะ
คดีปกครองใกล้ตัว ตอนของแถม
โอ้ยทนไม่ไหวแล้ว
พี่ใจเย็นๆทนอีกหน่อยนะเดี๋ยวก็เงียบไปเองแหละ
จะต้องทนไปถึงเมื่อไหร่กันเล่านี่มันตีหนึ่งกว่าแล้วนะ
ก็แล้วจะทำยังไงล่ะพี่
เฮ้ย
จนป่านนี้เทศบาลยังไม่แก้ไขปัญหาอะไรให้เลยร้องเรียนไปตั้งหลายรอบแล้วด้วยคาราโอเกะก็ยังเสียงดังอยู่น้ำจากท่อน้ำทิ้งจากบ่อเกรอะก็ยังเหม็นไม่หายและนี่ก็ยังแถมลมร้อนจากคอมเพรสเซอร์แอร์มาให้อีกนี่เราซื้อบ้านแค่หลังเดียวทำไมใจดีให้ของแถมมาเยอะอย่างนี้ก็ไม่รู้
เฮ้ยก็เห็นชอบของแถมนักไม่ใช่เหรอเขาก็เลยแถมให้ซะเพียบเลย
ฮ่าแถมอย่างนี้ไม่อยากได้หรอก
ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษาให้นายกเทศมนตรีดำเนินการแก้ไข กรณีน้ำเสียจากอาคารหลังที่เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว กรณีเสียงดังจากเครื่องคาราโอเกะ
พี่พี่มานี่เร็วนี่มาดูอะไรนี่
และกรณีน้ำเสียจากบ่อเกรอะที่ให้ก่อความเดือดร้อน
อะไรอ่ะมีอะไรเหรอ
เฮ้ย
เสียหายแก่ผู้ฟ้องคดี
เรียกซะเสียงดังเชียว
นี่ไงพี่
มีข้อ
ฮะ
ดูสิในทีวีมีเรื่องคล้ายๆกับของเราเลยนะนี่เขาไปฟ้องศาลปกครองด้วยขอให้ศาลช่วยเรื่องที่เทศบาลละเลยไม่มาดูแลแก้ปัญหาให้ทั้งๆที่เป็นหน้าที่ของเขาเขายังบอกอีกด้วยนะว่าถ้าจะฟ้องเรื่องละเลยต้องฟ้องภายในเก้าสิบวัน
สงสัยเกี่ยวกับการฟ้องคดีปกครองใช้บริการคอลเซ็นเตอร์หนึ่งสามห้าห้า ซึ่งประชาชนสามารถปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของศาลปกครอง ที่จะคอยบริการให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับการฟ้องคดีปกครอง
เอ๊ะแล้วเรื่องของเราน่ะจะขอให้ศาลท่านช่วยได้ไหมเนี่ย
นี่นี่ไงพี่
หืม
ทีวีเขาบอกด้วยว่าศาลปกครองนั้นมี call center ด้วยเบอร์หนึ่งสามห้าห้านะพี่ลองโทรไปปรึกษาดูสิเผื่อจะช่วยเราได้
อืมงั้นโทรเลยแล้วกัน สวัสดีครับศาลปกครองใช่ไหมครับ
แล้วเรื่องที่บ้านของนายเป็นไงบ้างอะฮะ เห็นว่าไปฟ้องศาลปกครองมาเนี่ย
ใช่แล้วศาลตัดสินแล้วล่ะให้เทศบาลน่ะจัดการแก้ไขเหตุเดือดร้อนรำคาญให้เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงดังของคาราโอเกะกลิ่นเหม็นของน้ำเสียจากร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเรื่องลมร้อนจากคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ให้แก้ไขให้หมด
อ้าว แล้วเรื่องที่ว่ามีน้ำเสียจากบ่อเกรอะบ่อซึมของอาคารในโครงการล่ะ เห็นว่าไหลเข้ามาในบ้านของนายด้วยไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นน่ะศาลก็พิพากษาให้เทศบาลจัดการแก้ไขด้วยไม่ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้เราอีก
โอ้โห อย่างนี้ก็แจ๋วไปเลยสิ ต่อไปถ้ามาทำงานสายจะอ้างว่ากลางคืนไม่ได้นอนเพราะเสียงดังอีกไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ยเราก็ไม่ได้มาสายทุกวันนี่
จริงเหรอ
อืม
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งนะคะกับ สามสิบ นาทีคดีปกครองกับฝนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะคุณผู้ฟังคะหลายๆครั้งที่เราคุยกันมานี่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวอย่างคดีปกครองนะคะแต่สำหรับเนื้อหาสาระเนี่ยเราก็เคยได้คุยกันมาหลายครั้งแล้วโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ทางราชการโดยหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็จะออกคำสั่งมีข้อพิจารณาได้สามประการก็คือประการแรกคือเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ประการที่สองก็คือเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดโดยจงใจหรือว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะส่วนอีกประการหนึ่งคือการกำหนดสัดส่วนความรับผิดของเจ้าหน้าที่ค่ะโดยคำสั่งนี้นะคะก็จะถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองนั่นก็หมายความว่าหากผู้ผู้ที่ได้รับคำสั่งไม่พึงพอใจกับคำสั่งนี้ก็สามารถ ที่จะนำคดีมาฟ้องร้องต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนคำสั่งได้นะคะแต่การนำคดีมาฟ้องแล้วศาลปกครองจะมีกระบวนการขั้นตอนใดในการพิจารณาวินิจฉัยเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องเป็นการพิจารณาของศาลกันต่อไปซึ่งวันนี้เรื่องราวตรงนี้เราจะมาต่อยอดกันนะคะกับวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองคุณชวิตเหล่าปิยสกุลอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโฟนสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องให้อธิบายเพิ่มเติมก่อนเลยนะคะว่าทำไมคำสั่งที่เมื่อกี้นี้พูดไปเนี่ยนะคะถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองแล้วก็ในการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งนี้ศาลปกครองจะมีการพิจารณาอะไรกันบ้างค่ะ
อ่าครับผมก็เดี๋ยวต้องขอเท้าความสักนิดนึงนะครับก็คือว่า ในกรณีที่เจ้าหน้าที่กระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกแล้วหน่วยงานของรัฐอ่ะได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหายไปแล้วจากนั้นหน่วยงานของรัฐประสงค์จะใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยจากเจ้าหน้าที่ก็ดี หรือในกรณีที่เจ้าหน้าที่กระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐและหน่วยงานของรัฐเนี่ยประสงค์จะใช้สิทธิ์ที่เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนก็ดีนะครับทั้งสองกรณีดังกล่าวนี้นะครับมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. สองพันห้า ร้อยสามสิบเก้า ก็ได้กำหนดให้หน่วยงานของรัฐที่เสียหายเนี่ยมีอำนาจออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นชำระเงินได้ภายในเวลาที่กำหนดครับ ทีนี้โดยสถานะของคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมเนี่ย ก็จะมีมติที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดครับคุณโฟนได้วินิจฉัยไว้เกี่ยวกับความเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับก็คือมติที่ประชุมใหญ่ครั้งที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็มติที่ประชุมใหญ่ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็กล่าวโดยสรุปนะครับว่า คำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ย เป็นกรณีที่มีกฎหมายกำหนดให้อำนาจหน่วยงานของรัฐ ออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ครับโดยไม่ต้องนำคดีไปฟ้องศาล แม้ว่าคำสั่งเนี่ยจะมีมูลจากการกระทำละเมิดก็ตาม ประกอบกับว่าพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยก็ได้ยืนยันไว้ด้วยครับว่าคำสั่งที่กำหนดให้ผู้ใดชำระเงินเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครองครับ ซึ่งการที่หน่วยงานของรัฐจะออกคำสั่งให้ชดใช้เงินได้ก็จะต้องปรากฏข้อเท็จจริงครับอันเป็นสาระสำคัญเลยที่กฎหมายเนี่ยจะจะต้องพิจารณาก่อนก็คือว่าข้อที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่จะต้องกระทำละเมิดอันเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ครับ แล้วก็ข้อที่สองการกระทำละเมิดนั้นเนี่ยต้องเป็นการจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจึงจะทำให้หน่วยงานของรัฐนะครับมีอำนาจออกคำสั่งให้ชดใช้เงินได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่หน่วยงานของรัฐที่เสียหายได้อาศัยอำนาจตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ออกคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่นำเงินมาชำระเพื่อชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนเนี่ยจึงถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองครับคุณโทนครับ
อ๋อค่ะนั่นก็คือคำวินิจฉัยของมติที่ประชุมใหญ่โดยสรุปแล้วก็คือคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติ ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เป็นคำสั่งทางปกครองอันนี้เข้าใจถูกไหมคะ
อ่าถูกต้องครับแต่ว่าถ้าให้ชัวร์นะเราจะต้องมาแยกองค์ประกอบของคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกันดูก่อนว่ามันเป็นคำสั่งทางปกครองไหม โดยการที่เราจะแยกองค์ประกอบได้เนี่ยก็จะต้องมาดูตัวบทกฎหมายครับที่กำหนดความหมายของคำสั่งทางปกครองซึ่งนั่นก็คือมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับคุณโฟนครับ
อ๋อแล้วกฎหมายมีการบัญญัติเอาไว้ว่ายังไงอะคะ
ครับผมในส่วนนี้นะครับมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยก็บัญญัติไว้ว่าคำสั่งทางปกครองหมายความว่าการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคล ในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราว เช่นการสั่งการการอนุญาตการอนุมัติการวินิจฉัยอุทธรณ์การรับรองและการรับจดทะเบียนแต่ไม่หมายความรวมถึงการออกกฎ ทีนี้จากบทบัญญัติดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะสรุปได้ว่าคำสั่งทางปกครองเนี่ยนะครับเป็นรูปแบบหนึ่งของการกระทำขององค์กรฝ่ายปกครองครับที่กระทำลงในแดนของกฎหมายปกครอง มีลักษณะเป็นการกระทำที่มุ่งต่อผลในทางกฎหมายครับ มีผลเฉพาะกรณีแล้วก็มุ่งหมายใช้บังคับบุคคลเฉพาะรายออกไปนอกฝ่ายปกครองครับ ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายปกครองของเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็คือการที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยใช้อำนาจตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ครับ เขาเนี่ยได้กระทำการซึ่งมีผลโดยตรงเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ มีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลผู้รับคำสั่งซึ่งก็คือถูกบังคับให้ต้องชำระเงินตามคำสั่งนั่นเองครับ โดยคำสั่งนี้เนี่ยก็คือว่าจะมีผลเฉพาะกรณีครับก็คือว่ากรณีเป็นกรณีที่จะต้องใช้เงินจากการกระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่โดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนั่นเองครับ แล้วก็จะเป็นกรณีของการมุ่งหมายใช้บังคับกับบุคคลเฉพาะรายซึ่งก็คือตัวเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดนั่นเองครับคุณโฟนครับ
ก็ถือว่าครบองค์ประกอบความเป็นคำสั่งทางปกครองถูกต้องนะคะ
ใช่เลยครับผม
ค่ะ แล้วในการนำคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนมาฟ้องคดีก่อนศาลจะรับฟ้องศาลพิจารณาอะไรบ้างคะ
ครับผมก็เริ่มแรกเลยเนาะก็จะเป็นในเรื่องของอำนาจศาลในการพิจารณาพิพากษาครับ โดยกรณีที่เจ้าหน้าที่ผู้รับคำสั่งเนี่ยนำคดีมาฟ้องก็จะเป็นการฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวครับ ซึ่งก็จะเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยออกคำสั่งทางปกครองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอันเป็นคดีตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่งอนุหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ โดยในการพิพากษาคดีเนี่ยศาลปกครองก็จะมีอำนาจในการกำหนดคำบังคับโดยการสั่งให้เพิกถอนคำสั่งทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้ตามมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งอนุหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวครับผม
แล้ว จริงๆแล้วมันมีรายละเอียด ยังไงบ้างอะคะ
อ่าก็ในรายละเอียดนะครับพอมันเป็นคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งทางปกครองแล้วเนี่ยแม้ว่าข้อหาจะเป็นการฟ้องขอเพิกถอนคำสั่งนะครับแต่ก็ จะมีส่วนที่ต้องวินิจฉัยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยครับ เพราะว่าเมื่อไปวินิจฉัยในเนื้อคดีแล้วเนี่ยการจะพิจารณาว่าคำสั่งนี้ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เราต้องวินิจฉัยให้ได้ความก่อนว่าตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยกระทำละเมิดตามมาตรา สี่สองศูนย์ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือไม่ และถ้าหากว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะมีอำนาจออกคำสั่งทางปกครองได้ก็ต่อเมื่อได้ความว่าการกระทำละเมิดนั้นเป็นไปโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงครับ แล้วก็การกำหนดสัดส่วนความรับผิดตามที่ระบุในคำสั่งนั้นเหมาะสมหรือไม่ โดยเราจะนำมาตราแปดและมาตราสิบแห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่มาพิจารณาครับ ซึ่งในส่วนนั้นที่พูดไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ การวินิจฉัยในเนื้อคดีซึ่งผมออกนอกเรื่องไปนิดนึงแต่เพื่อให้เห็นภาพเนาะว่าตัวคำสั่งเนี่ย ศาลจะต้องพิจารณาเรื่องพวกนี้แหละทีนี้เดี๋ยวขอกลับมาที่เหตุการณ์ก่อนที่ศาลจะรับฟ้องก่อนดีกว่าอ่าครับผม
อ๋อค่ะต่อจาก ต่อจากพิจารณาอำนาจศาลต้องดูอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะก่อนจะที่มีการรับฟ้องอะค่ะ
อ่าครับผมก็จะก็จะเป็นในเรื่องของเงื่อนไขแห่งการฟ้องคดีครับ ครับ
งั้นอันนี้รายละเอียดเป็นยังไงอะคะ
ครับผมก็ในส่วนของเงื่อนไขแห่งการฟ้องคดีปกครองเนี่ยในส่วนที่สำคัญสำคัญเนาะก็จะมีผู้มีสิทธิ์ฟ้องคดีปกครองการดำเนินการตามขั้นตอนหรือวิธีการสำหรับการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายระยะเวลาการฟ้องคดีฟ้องซ้อนดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำแล้วก็ฟ้องซ้ำครับตรงนี้ก็จะต้องดูรายละเอียดกันครับผมครับ
ค่ะมีรายละเอียดยังไงบ้างอะคะ
ก็ในที่นี้นะครับเดี๋ยวจะขอวันนี้เนี่ยจะขอกล่าวถึงเรื่องหลักๆสามข้อก่อนแล้วกันเนาะข้อแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผู้มีสิทธิ์ฟ้องคดีหรือผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับ ข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของการอุทธรณ์ก่อนฟ้องคดีครับหรือก็คือการดำเนินการตามขั้นตอนหรือวิธีการสำหรับการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือระยะเวลาการฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันนี่แหละครับ จริงๆแล้วในส่วนของเงื่อนไขการฟ้องเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆที่ผู้ศึกษากฎหมายปกครองเนี่ยก็ย่อมจะเข้าใจกันดีแต่ที่นำมาอธิบายซ้ำในที่นี้เนี่ยก็เพราะว่าด้วยความที่คดีเนี่ยมันเป็นรูปแบบหนึ่งของคดีพิพาทที่เกิดจากการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ครับซึ่งมันอาจทำให้คนทั่วไปเนี่ยสับสนครับกับคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดหรือความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับ ซึ่งโดยมากแล้วก็จะเป็นกรณีที่บุคคลภายนอกผู้เสียหายเนี่ยฟ้องขอให้หน่วยงานของรัฐชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับ แต่ว่าเรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่ในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับคุณโฟนไม่สับสนใช่ไหมครับ
คุณโฟนสับสนค่ะ
<laughs> อ่าถ้าหากว่าสับสนเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆแล้วคุณผู้ฟังก็คงต้องมีบางส่วนแหละที่ยังคงสับสนอยู่บ้างก็ต้องก็เข้าใจนะครับว่าด้วยความที่มันมีรายละเอียดเยอะทีนี้ก็แนะนำเลยครับว่าต้องกลับไปฟังย้อนหลังที่เป็นส่วนที่ผมได้เคยได้พูดไว้ซึ่งผมก็ได้แยกแยะไว้หมดแล้วแหละทั้งกรณีละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐละเมิดต่อบุคคลภายนอกวิธีการใช้สิทธิเรียกร้องของทั้งสองกรณีแล้วก็รูปแบบของคดีพิพาทประเภทต่างๆที่อาจนำมาฟ้องต่อศาลปกครองได้ในส่วนที่มันจะไปเกี่ยวกับการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ ทีนี้เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครได้กลับไปศึกษาไล่เรียงมาเป็นลำดับแล้วเนี่ยจะเข้าใจแบบปะติดปะต่อได้เลย พอมาถึงตรงของส่วนของวันนี้เนี่ยเราจะมากลับเข้าสู่เรื่องของเงื่อนไขการฟ้องคดี ก็คือผมจะอธิบายเป็นหลักการโดยสรุปก่อนนะครับว่าก็คือเริ่มแรกเลยนะครับประเด็นของผู้มีสิทธิฟ้องคดีเนี่ยศาลจะพิจารณาในเบื้องต้นเลยก็คือว่า คำสั่งที่เป็นวัตถุแห่งคดีเป็นคำสั่งทางปกครองอันมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลหรือไม่ หากคำสั่งที่เป็นวัตถุแห่งคดี คือคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ซึ่งตอนต้นเราได้คุยกันไปแล้วว่าเป็นคำสั่งทางปกครอง กรณีนี้เนี่ยผู้ฟ้องคดีก็ย่อมเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายหรืออาจจะเดือดร้อนหรือเสียหายโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้จากคำสั่งดังกล่าวครับ แล้วก็การแก้ไขหรือบรรเทาความเดือดร้อนเสียหายหรือการยุติข้อโต้แย้งนั้นเนี่ย ต้องมีคำบังคับตามที่กำหนดไว้ในมาตรา เจ็ดสิบสอง ครับ โดยการสั่งให้เพิกถอนคำสั่งนั้น กรณีจึงถือได้ว่าตัวผู้ฟ้องคดีหรือผู้รับคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมเนี่ย เป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับ ตรงนี้เองครับคุณโฟนจึงเป็นสาเหตุสำคัญเลยที่เราต้องสรุปให้ได้ก่อนว่า คำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครองหรือไม่ซึ่งเราก็ได้บทสรุปกันไปแล้วตามที่คุยกันในตอนต้นครับคุณโฟนครับ
อ๋อค่ะ อย่างนี้นี่เองเราถึงต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะว่าคำสั่งที่เอามาฟ้องนั้นเป็นคำสั่งทางปกครองหรือไม่
ใช่ครับทีนี้ต่อมาครับก็คือการอุทธรณ์ก่อนฟ้องคดี ใช่ครับต่อมาครับต่อมาก็คือว่าการอุทธรณ์ก่อนฟ้องคดีหรือว่าขั้นตอนและวิธีการก่อนการฟ้องคดีนะครับจะเป็นการดำเนินการเพื่อขอให้ฝ่ายปกครองเนี่ยได้ทบทวนตรวจสอบการใช้อำนาจทางปกครองของตนเองครับก่อนที่เราจะนำข้อพิพาทเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครอง โดยตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับ กล่าวคือหากกฎหมายเนี่ยได้กำหนด ขั้นตอนและวิธีการทบทวนคำสั่งทางปกครองไว้อย่างไรคู่กรณีก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนและวิธีการที่กฎหมายนั้นกำหนดไว้ครับก่อนนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง แต่สำหรับการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองแล้วเนี่ยในกรณีที่กฎหมายเฉพาะไม่ได้กำหนดขั้นตอนและวิธีการแก้ไขความเดือดร้อนเสียหายภายในเอาไว้นะครับ คู่กรณีก็จะต้องอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนั้นตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองครับ แล้วก็เมื่อคำสั่งเรียกให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยถือเป็นคำสั่งทางปกครอง ซึ่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้กำหนดขั้นตอนและวิธีการในการแก้ไขความเดือดร้อนเสียหายภายในฝ่ายปกครองไว้เป็นการเฉพาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก่อนนำคดีมาฟ้องเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวนะครับ เจ้าหน้าที่ผู้รับคำสั่งจึงต้องอุทธรณ์คำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งครับตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเสียก่อนจึงจะมีสิทธิ์นำคดีมาฟ้องครับขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับผม
คือนอกจากจะต้องเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากคำสั่งโดยตรงแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังจะต้องอุทธรณ์ภายในฝ่ายปกครองมาก่อนที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายเลยของเงื่อนไขการฟ้องคดีที่จะมาคุยกันในวันนี้เนาะก็คือ ระยะเวลาการฟ้องคดีตรงนี้ก็จะมีคนสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นคดีที่มีเรื่องละเมิดทำไมไม่ใช้ระยะเวลาการฟ้องคดีหนึ่งปีตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ก็ต้องบอกนะครับว่าระยะเวลาการฟ้องคดีหนึ่งปีเนี่ยจะใช้ในกรณีฟ้องเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่งอนุสามประกอบกับมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งอนุสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับแต่ว่าเรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยจะเป็นคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งครับประเด็นมันคือความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับซึ่งวัตถุแห่งคดีเนี่ยคือคำสั่งทางปกครอง คดีนี้เนี่ยจึงเป็นคดีตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่งอนุหนึ่งประกอบกับมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งอนุหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับซึ่งตามมาตรา สี่สิบเก้า เนี่ยกำหนดว่าการฟ้องคดีปกครองจะต้องยื่นฟ้องภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีครับ ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยการฟ้องเพิกถอนคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับซึ่งเป็นคำสั่งทางปกครอง ผู้ฟ้องคดีจะต้องอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งเสียก่อนใช่ไหมครับ ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งและผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยได้พิจารณาอุทธรณ์แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลาแล้วก็ได้แจ้งผลการวินิจฉัยอุทธรณ์ให้ผู้ฟ้องคดีรับทราบ เมื่อผู้ฟ้องคดีเห็นว่าเป็นคำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายผู้ฟ้องคดีจึงจะมีสิทธิ์ครับนำคดีมาฟ้องขอให้ศาล มีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งเรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้นได้ โดยต้องยื่นฟ้องภายใน เก้าสิบ วันครับนับแต่วันที่ได้รับแจ้งผลคำวินิจฉัยอุทธรณ์ตามมาตรา สี่สิบ เก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองครับคุณโฟนครับ
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนอยู่บ้างนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราได้ศึกษาดีๆ เราก็จะพบว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็เป็นขั้นตอนทางกฎหมายที่จริงๆแล้วเราจำเป็นที่จะต้องรับรู้รับทราบกันนะคะ โดยเฉพาะข้าราชการทั้งหลายค่ะ ที่อาจจะมีความเสี่ยงไม่มากก็น้อยในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งตรงส่วนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่จะช่วยให้เรานะคะ ได้รับความคุ้มครองโดยศาลในขณะที่เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด หรือว่าคำสั่งที่เรียกให้เราชดใช้เนี่ยอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือว่าจำนวนเงินสูงไป จริงๆแล้วก็นำมาสู่ศาลปกครองได้นะคะสำหรับเวลาวันนี้แป๊บเดียวค่ะ ก็หมดลงแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเรา คุณชวิตเหล่าปิยสกุลนะคะ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครอง ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และเราจะกลับมาพบกับรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครองได้ในทุกๆวันอังคาร สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งทางวิทยุรัฐสภา และออกอากาศนะคะ ในช่องทางเดียวกันคือ Facebook และ YouTube ของสำนักงานศาลปกครองค่ะ ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครอง ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครองนะคะ วันนี้คุณชวิตและโฟนนันประภัสลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป